สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4PLAY-GAME ครับ วันนี้ ลุงมีแท็บเล็ตจากทาง Alldocube อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งก็คือ iPlay 20 และก็มี S ต่อท้ายด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย iPlay 20 เราเคยรีวิวกันไปแล้วใช่ไหมครับ แต่วันนี้เป็น iPlay 20S นะครับ คร่าวๆก่อนนะครับสำหรับ iPlay 20S เนี่ยมันก็ต้องดีกว่า iPlay 20 ใช่ไหมครับ และจะดีกว่าขนาดไหน ควรเพิ่มเงินซื้อหรือเปล่า แล้วถ้าเพิ่มเงินแล้วไปเล่นตัวถัดไปเลยดีกว่าหรือเปล่า วันนี้ตอบทุกคำตอบอย่างแน่นอนครับ ภายในกล่องนอกจากตัวแท็บเล็ตเนาะก็จะมี 3 อย่างครับ ก็คือ อะแดปเตอร์ สายชาร์จ แล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับ รวมไปถึงคู่มือด้วยนะครับ ก่อนอื่นมาดูสายชาร์จกันก่อนนะครับสำหรับสายชาร์จนั้นเป็น USB-C แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ดีมาก ต่อมาคืออะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์เนี่ย output อยู่ที่ 5 โวลต์ 2,100 มิลลิแอมป์นะครับ หรือว่า 5 โวลต์ 2.1 แอมป์ ซึ่งถ้าตีเป็นวัตต์ตรงนี้นะครับ ก็คือ 10.5 วัตต์ โอ้โห น้อยนะครับ ให้น้อยไปนิดนึงนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวพระเอกของเรากันเลยดีกว่าครับสำหรับ iPlay 20S นะครับ มาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อนนะครับสำหรับด้านบนนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะนั่นเองครับ ต่อมาเริ่มมาต่อที่ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของสล็อตใส่ซิมและ SD card แล้วก็มีช่องชาร์จที่เป็น USB-C แล้วนั่นเองครับ มาดูกันว่าในช่องซิมเนี่ยจะใส่อะไรได้บ้างครับ ภายในช่องใส่ซิมนะครับ มีเลือกระหว่างใส่ 2 ซิมหรือ 1 SD card บวก 1 ซิมนั่นเองครับ นะครับสำหรับด้านล่างของตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงคู่แล้วนั่นเองครับ นี่เลยนะครับ ซ้ายขวาอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค แล้วก็ด้านสุดท้ายตรงนี้ไม่มีอะไรเรียบๆเนาะ ครบทุกด้านแล้ว แล้วก็ด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ โอเค เป็นสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็มีกล้องนะครับสำหรับกล้องหน้าหลังสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ ปี 2022 แล้วนะครับ กล้องของแท็บเล็ตจีนลุงก็ให้อยู่ในแค่ระดับกลางๆยังไม่ผ่านสำหรับลุงนะครับ อยู่ในกลางแบบกลางจริงๆนะครับ กลางค่อนไปล่างด้วยซ้ำไปนะครับ ยังไม่ผ่านนะครับ เอาละคราวนี้มาดูตัวแท็บเล็ต กันแบบเต็มๆเลยครับ นี่โอ้โห ตัวจอเป็นไงครับ สวยเลยใช่ไหมล่ะเนี่ยให้คุณผู้ชมดูแบบชัดๆเลยนะครับ ว่าจอมันสวยมากๆ สวยจริงๆนะครับ ตรงนี้ โอเคเนาะโอเคสำหรับตัวจอสวยจริงๆแต่ดูอะไรให้ดีดูอะไรให้ดีเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูนิดนึง เห็นอะไรไหมครับ ตัว iPlay 20 อ่ะ มัน balance ขอบจอคือด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างมันเท่ากันหมดแต่ตัวนี้ด้านบนด้านล่างมันเท่ากันแต่ด้านซ้ายด้านขวา ด้านซ้ายด้านขวาไม่เท่ากับบนล่าง ซึ่ง iPlay 20 ขอบจอบางกว่าโดยรวมนะอันนี้มันหนาขึ้นมาเพื่อทำไมไม่เอาขอบจอบางๆแบบ iPlay 20 ไปเลยสเปคก็ดีกว่าแล้ว <laughs> อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่จอสวยไหม อ่ะวัดด้วยสายตาคุณผู้ชมเลยครับว่าสวยไม่สวยผมบอกได้เลยว่าสำหรับผมโอ้สวยเลยครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับจอของ iPlay 20S สำหรับในตัวของ CPU Z นะครับ CPU นะครับจะเป็น SC9863A เนอะจอก็เป็น Full HD แล้วนะครับ Resolution 1200 x 1920 นะครับ ค่าความละเอียดจออยู่ที่ 225 dpi นะครับ RAM 6 กิก ฟังไม่ผิดครับ RAM 6 กิกนี่จุดต่างข้อหนึ่งและที่ต่างกับ iPlay 20 นะครับข้อที่ 2 ก็คือเป็น Android 11 iPlay 20 เป็น Android 10 นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดต่างทั้งหมด 2 จุดตรงนี้นะครับแล้วคราวนี้จะดูว่าเอ้ยพอมันเป็น Android 11 บวกกับ RAM ที่เพิ่มขึ้นมาถึง6 กิกนะครับมาดูกันว่าในส่วนของคะแนน 3D Mark กันก่อนนะครับ 3D Mark เนี่ย Slingshot Extreme อยู่ที่ 382 แล้วก็ Slingshot ธรรมดาเนี่ย จะอยู่ที่ 577 นะครับ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเอ่ยผมสรุปให้คร่าวๆเลยและกันนะครับสำหรับ Slingshot Extreme เนี่ยในส่วนของคะแนนเรียกว่าไม่ต่างกันเลยถึงแม้จะ RAM มากกว่าและ Android 11 ก็ตามนะครับตรงนี้สรุปเลยแล้วกัน คราวนี้มาดู GPS Test กันบ้างครับ โอเคครับตอนนี้ผมปล่อยให้มันค้นหา GPS มาไม่ต่ำกว่า2นาทีไม่ต่ำกว่า3นาทีแล้วนะครับโดยประมาณนะฮะ 2-3 นาทีแล้ว เอาเป็นว่าสรุปเลยแล้วกันนะครับ GPS ช้ามากนะครับแล้วก็จำนวน GPS ที่กว่าจะขึ้นมาแต่ละดวงนี่โคตรนานนะครับสรุป GPS ไม่ work นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ใครที่จะเอาไปใช้ในรถนำทางเนี่ยไม่แนะนำนั่นเองครับ มาดู Sensor Box กันนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนของ Sensor Box เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างมาดูกันเช่นเดิมนะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรพิเศษนะครับธรรมดาธรรมดาเลย โอเค คราวนี้ในหมวดของการเล่นเกมบ้างนะครับ เริ่มจากเกมที่ ชิวๆกันก่อนเลยนะครับ ROV สำหรับการตั้งค่าในส่วนของ ROV นะครับ ลุงจะตั้งค่า สุดและก็เกือบสุดเกือบทุกอย่างเลยนะครับ เท่าที่เกมให้ได้นะครับ Display Quality ตรงนี้มันให้ได้แค่ระดับ 4 ที่เหลือสุดหมดเลยนะครับ และค่า FPS ครับแน่นอน เราต้องเป็น High อยู่แล้วเพื่อเราอยากได้ 60 frame rate ดูกันว่านิ่งขนาดไหนครับ เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ROV นี่ 40 เฟรม 40 เฟรมนะครับ โอเค 40 เฟรม อุ้ย 50 อ่ะ ดีดขึ้น ดีดขึ้น อะไรเนี่ย ดีดขึ้น ดีดขึ้น 58 แล้ว 58 57 แล้ว 56 นะครับ 57เนี่ยตอนจังหวะบวกอ่ะมีแบบ 30 กลางๆเนี่ย 37 อีกแล้วฮะ 37 37 40 34 โอ้โห 31 แกว่งมากครับ แกว่งมากๆ น่ากลัว แกว่งขนาดนี้มันทำให้จังหวะแบบถ้าเล่นโห จังหวะจริงจังอย่างเงี้ย เสียจังหวะนะ เฮ้ย โอ้โห มาจบศึก โอ้เหลือ 31 อ่ะ ตอนจบดูนี่ enemy เยอะมากครับ เหลือ 31 เฟรม โอ้โห นะครับ มา สำหรับ ROV นะครับ ปรับแนะนำแล้วกัน ถ้าใครชอบภาพสวย สำหรับ ROV แนะนำ2แบบ ใครชอบภาพสวย อยากปรับให้คุณภาพภาพสวยมากๆ ก็คือปรับสุดเหมือนลุงเนี่ย ควรจะปรับ frame rate เอาสัก 30 เฟรมก็พอนะครับ แต่ถ้าใครชอบ frame rate สูงก็ปรับให้คุณภาพภาพเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ก็สามารถรีด frame rate ได้เฉลี่ยนะ เอาเฉลี่ยนะครับ นี่ไม่ใช่สูงสุดหรือต่ำสุดนะครับ เฉลี่ยที่ประมาณ 40 กลางๆก็ได้อยู่นะครับ แต่จะเอาเป็น 60 เฟรมนิ่งๆ ไม่ได้แน่นอนเครื่องนี้นะครับ ไม่ไหว สำหรับค่า setting นะครับของ LOL Wild Rift เนี่ยลุงจะไม่ตั้ง performance ครับ เพราะว่ารีดไม่ไหวนั่นเองครับ มาดูกันว่าเอาเป็น quality ก่อนนะครับ quality 30 เฟรมเนี่ยจะไหวหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ หรือว่ายังแกว่งอยู่ มาเลยครับ เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว frame rate ตอนนี้ 30 เฟรมแบบ โอ้โห 30 เฟรมเต็มครับ นิ่ง ๆ ด้วย เยี่ยมไปเลย เอ้ย โอเคอยู่นะ ได้ 30 เฟรมแบบนิ่งขนาดนี้เนี่ย ไม่ธรรมดาครับ เกมนี้ชนะได้บอกได้เลยครับว่าเพราะเพื่อนล้วนๆเลยครับ ชนะได้ยังไงกันครับเนี่ย เหลือเชื่อมากๆนะครับ วันนี้โอ้โหปิงลุง เยอะเกินนะครับอ่ะมาสรุปกันสักหน่อยนะครับสำหรับ LLY Lift นะครับ 60 frame rate ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าไม่ต่างกับ ROV เลยนะครับ ที่แกว่งมากๆ นี่ลุงรายงานผลทดสอบเลยแล้วกัน แต่สำหรับ 30 frame rate เล่นได้สบายๆครับ มาดูการตั้งค่านิดนึงนะครับสำหรับ PubG Mobile กราฟิกกันก่อนนะครับ ดูว่าสูงสุดได้เท่าไหร่เนาะ HDR ไม่ได้ HD ไม่ได้ เอาเป็นว่าได้สูงสุดคือ Balance นะครับ แล้วก็เลือก Balance ได้เลยนะครับ ตรง frame rate เนี่ยปรับ Medium ได้นะครับ ตรงนี้ผมลองมาละก็โอเคอยู่นะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ PubG Mobile นะครับ ก็ปรับระดับล่างเกือบล่างสุดเลยนะครับ แต่เมื่อเข้าไปในเกมมันเล่นได้ว่ะ มันก็ smooth อยู่ในระดับของมันนะครับเอ้ยได้หนึ่งอ่ะคุณผู้ชมก่อนไปอะได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งเดี๋ยวเอ้ยเรียบร้อยครับผม เอาล่ะ มาต่อกันที่เกมสเปคน่าจะหนักสุดในการรีวิวครั้งนี้แล้วครับ ก็คือ Genshin Impact ระหว่างเข้าเกมผมขอเกริ่นอะไรไปด้วยนะครับสำหรับครั้งที่แล้วเนี่ยเราทดสอบตอน iPlay 20 ตอนนั้นผม insert ภาพให้คุณผู้ชมดูครับ มันเรียกว่าเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นภาพเหมือนเป็นบั๊กอะไรไปเลย เพราะว่ากราฟิกมันไม่แรงพอนะครับ คราวนี้อัปเกรด RAM เพิ่มขึ้น Android เป็น 11 แล้ว ลองดูว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าหรือเล่นได้หรือเปล่าครับ ไปรับชมกันเลยครับ เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก่อนอื่นหลังจากเข้าเกมแน่นอนครับ เราต้องมา setting ค่ากันก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไป setting ค่า เห็นอะไรปะภาพไม่บั๊กแล้วนะ เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยหรือมันจะเล่นได้ หรือว่ามันจะเล่นได้ มาดูตั้งค่าครับ โอเค ตรงนี้ลุงตั้งเป็น custom นะครับ ก็คือตั้งค่าต่ำสุดทุกอย่างเลย FPS ก็ 24 นะ ไม่ 30 ด้วย แล้วก็ปิดเกือบทุกอย่างเลยเท่าที่จะปิดได้ แล้วก็ต่ำสุดได้นั่นเองครับ นะ ประมาณนี้เลยครับ มาวิ่งเล่นกันก่อนเลย เฮ้ย ภาพไม่บั๊กแล้วว่ะ วิ่ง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 โอ้โอ้โห โอ้โห ไล่ skill เท่านั้นแหละ หมุนจอ โอ้โห โอเค ยังไม่ต้องทดสอบไปไกลหรอกครับ เท่าที่เห็นสรุปกันเลยดีกว่า จริงๆลุงทดสอบมาแล้ว แต่อยากให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดๆกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องไปตีมอนหรอกครับ สรุปเลย ตอนนี้ดีขึ้นมานิดนึง เมื่อก่อนมันเป็นภาพ ที่ค้าง น่าจำกันได้เนอะ มันค้างแบบ อย่างที่ลุงขึ้นอินเสิร์ตให้ดูอะครับ พื้นหลังพื้นเหลืองอะไรเนี่ยโหลดไม่ครบ ตอนนี้พื้นหลังพื้นเหลืองอะไรโหลดครบแล้ว แต่เล่นไม่ได้ เล่นไม่ไหวครับ มันยังกระตุกอยู่นั่นเองครับ สรุปสำหรับ Genshin Impact ดีขึ้น เข้าเกมมาถึงหน้าเล่นได้แล้วนะครับ แต่ ก็ยังเล่นไม่ไหวนั่นเองครับ ถึงแม้จะมีแรมเพิ่มขึ้นแล้วนั่นเอง โอเคครับ เอาล่ะสำหรับพวกสายแชทเนาะ Messenger Line อันนี้ก็สบายๆเลยนะครับ คราวนี้มาดู Facebook กันบ้างนะครับ ในส่วนของ เล่นแอป Facebook นะครับ นี่นะฮะสบายๆเนาะตั้งแต่ iPlay 40 แล้ว อันนี้แรมเพิ่มขึ้นก็ต้องสบายมากขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันด้วยแอป TikTok กันเช่นเดิมครับ
3 4รถตุ๊กตุ๊ก ปั่นผ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้างกระตุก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  สาม
โอเคครับ TikTok ก็ลื่นๆนะครับ สบายๆเลย ตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับสำหรับโหมดโซเชียลมีเดียแชทนะครับ มาดูเข้าเว็บกันบ้างนะครับ ถ้าเราท่องเว็บล่ะ สำหรับการท่องเว็บเนาะโอเค อันนี้ก็คือเข้าเว็บทั่วไปนะครับวันนี้ มาเล่นเกมจำผิดภาพกันสักหน่อยละกันดูว่าเล่นเกมบนเบราว์เซอร์จะไหวหรือเปล่า อันนี้เป็นเกม Flash นะครับ มาวันนี้มาเล่นเกมจับผิดภาพนะครับ กันสักหน่อยละกัน มีตรงไหนบ้างนะล่ม 1 2 3อุ้ย <laughs> ไม่โดนอ่ะ อันไหนอีก อันนี้นี่4แล้วก็ เอ้ยนี่เจอละ5 จุดครับ โอเค อันนี้โอ้โห อันนี้ตาแว่นตาชัดมากนะครับ ตรงที่ไม้กอล์ฟเอ้ยใช่ไหมน่าจะใช่ไม้กอล์ฟ
แล้วก็ขายแว่น
แล้วก็อะไรอีกครับคุณผู้ชม ใครเจอสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ อยู่ตรงไหนอีกอะ เดี๋ยวนะมัน5จุดอีกตั้ง2จุดนะ เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว โอ้โห หมดเวลาไม่เจอจริงๆนะครับ ใครเจออีก 2 จุดฝากคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ อยู่ตรงไหนหรือเข้ามาเล่นกันได้นะครับ เช่นเดิมที่เว็บ 4PLAY-GAME ครับ โอเคครับ คราวนี้มาดูกันอีกสักหน่อยในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงเรื่องเสียงเรื่องภาพนะครับ เอาละครับ มาดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับสำหรับการตั้งค่าของลุงก็คือ Quality เป็น 1080p หรือ Full HD นั่นเองครับ มาดูกันแบบชัดๆเลยครับ เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึงว่าตอนนี้ ตั้งค่าเรื่องแสงเป็นยังไง แสงประมาณอยู่ที่ 50% นิดๆเลยมานิดๆนะครับ ไม่ถึง 60% 55% แล้วกันตีว่า 55% เล่น YouTube ได้สบายๆอยู่แล้วที่ผมชอบตามมามากกว่านั้นก็คือความสวยงามของหน้าจอนะครับ มาดูที่ Twitch กันต่อเลยครับ สำหรับการตั้งค่าแน่นอนครับ เราเลือก 1080p 60 frame rate แล้วมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร
가지고 물 뚝뚝 떨어지는데 윙 멈췄다가 윙 멈췄다가.
แถม โอ้โหแถมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ <laughs> เนอะเป็นไงเหมือนที่บอกพอจอมันสวยอ่ะ
야, 너 어쩌라고 너 덜렁덜렁 핑아.
อะไรมันก็สวยไปหมดอ่ะ อันนี้คือ 1080p แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย 1060p
멀티탭 사겠습니다.
1080p
멀티탭을 구매하겠습니다. 고용량 멀티탭 구매하겠습니다.
โอเคครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับทวิต
그러면 큰 문제 해결.
ดูได้สบายเลยครับ มาจบกันที่ Netflix กันครับ สำหรับคุณสมบัติของการเล่น Netflix นะครับ ก็ยังเป็นเล่นได้ในระดับ SD นะครับ แล้วก็เป็น L3 อยู่ก็คือ เหมือนแท็บเล็ตจีนทุกเครื่องนั่นเองครับผม
ห้องสมุด โอ้ย ได้เลือดเลย โอ้ย เจ็บจี๊ดจี๊ดเลย
ภาพ โอ้โห คือภาพมัน SD ก็จริง แต่จอมันสวยผมย้ำอีกครั้ง เนี่ยคือน่าจะเป็นข้อดีที่สุดของตัวนี้แล้วมั้งนะครับ นอกจากจากการเพิ่ม RAM แล้วก็อัปเดต Android เนี่ย จอมันสวยจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องเสียง โอเค ตรงนี้ ยอมรับครับว่าดังจริง เบสก็โอเคในระดับหนึ่งเลยครับ สุดท้ายแถมอีกนิดนึงครับสำหรับสายช้อปปิ้งครับผมก็เป็นแอป Shopee นะครับวันนี้ และวันนี้สำหรับสิ่งที่เราจะช้อปปิ้งเช่นเดิมครับ นั่นก็คือพวกวิตามินนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเราอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็เป็นทางร้าน Friend Store เช่นเคยนะครับสำหรับผู้ที่จะต้องการช้อปปิ้งวิตามินเสริมอาหารนะครับ DSC ของแท้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ แนะนำร้าน Friend Store เลยครับ นี่ฮะ โอเคนะฮะ วันก่อนเราช้อปปิ้งวิตามินซีไปนะครับ วิตามินเสริมไปแล้ว วันนี้เป็นวิตามิน B บ้างนะครับ นะครับ เข้ามาดูกันเลย นี่ครับ วิตามินดีดีอย่างไรนะครับ ช่วยบำรุงสมอง บำรุงผิวพรรณเล็บ และก็เส้นผมนั่นเองครับ เพิ่มใส่รถเข็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาดูรถเข็นกันครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ เลือกที่จะใส่รถเข็นได้สบายๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากร้าน Friend Store ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับ ร้าน Friend Store วิตามินเสริมอาหาร DSC ของแท้นำเข้าจากญี่ปุ่นนั่นเองครับ เอาละครับ เรารีวิวทั้งหมดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลามาดูบทสรุปกันแล้วครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับ iPlay 20S ตัวนี้เนี่ยราคาณวันที่ผมรีวิวนะครับ ปี 2022 เดือน 3 นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 4,600 บาท เอาง่ายๆ 4,500 ถึง 4,700 บาท โดยที่ประมาณนี้นะครับ ผมสำรวจราคาตลาดมาณวันนี้ แล้วต้องย้อนกลับไปนิดนึง เนื่องจากต้องเปรียบเทียบนะครับ วันนี้ iPlay 20 ธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,100 4,000 ประมาณนั้น เอาเป็นว่า iPlay 20 กับ iPlay 20S ห่างกันอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 600 บาท โดยราคาตลาดปกตินะครับ ประมาณนี้ เอาล่ะ ถ้าเป็นผมเลือกตัวไหนมาฟันธงกันแบบเร็วๆกันก่อนเลยดีกว่าครับ ถ้าใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็เล่นเกมในระดับที่ 30 frame rate ทั่วไปเนี่ย ผมเลือก iPlay 20 ธรรมดา ย้ำว่าไม่มี S ก็เพียงพอแล้วครับ นะครับ ถึงแม้จะได้ RAM แค่ 4 แต่ RAM 4 ใช้งานทั่วไปก็เพียงพอแล้วครับ อันนี้คือข้อแรกเป็นผมเลือก iPlay 20 นะ แล้วก็ประหยัดเงินอีก 500-600 บาทนะครับสำหรับผมเองนะ แล้วสิ่งต่อมาถ้าถามว่าแล้วมีเหตุผลอะไรบ้างที่เราควรจะเลือก iPlay 20S อย่างแรกเลยคือ ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้ Android 11 เนี่ยก็มีความจำเป็นแล้วที่จะต้องเลือก iPlay 20S อย่างที่ 2 ถ้าคุณ มั่นใจเลยว่า RAM 4 GB ไม่เพียงพอสำหรับ iPlay 20 ธรรมดาเนี่ยก็ต้องขยับมาเป็นตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มี RAM เพิ่มขึ้นถึง6 GB แต่ในส่วนของ RAM กับ Android 11 ผมย้ำอีกครั้งว่าถ้าคุณใช้งานทั่วไปแทบที่จะ ไม่ต่างนะครับไม่ต่างไม่ได้รีดประสิทธิภาพให้เพิ่มขึ้นอะไรขนาดนั้น นะครับประมาณนั้นเลย นะครับในส่วนของการดีไซน์โดยรวมอะไรอย่างเงี้ยก็คล้ายกันมากๆเลยล่ะครับ ในส่วนการเล่นเกมถ้าคุณเล่นแค่30 เฟรมนะครับถึงแม้จะมีแรมเพิ่มขึ้นเป็น6 กิกก็แทบจะไม่ต่างกันนะครับประมาณนั้นเลย แต่ไม่ใช่ว่าพอผมบอกคุณผู้ชมไปว่าเลือก iPlay 20 แล้วไม่ search iPlay 20S เลยไม่ใช่ครับผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าอย่าลืม search iPlay 20S ด้วยเพราะว่ามีหลายๆครั้งที่ iPlay 20S ลดราคาแล้วก็ลดราคาค่อนข้างเยอะด้วย ตัวนี้ผมบอกได้เลยนะ ผมได้ราคา ลดมาเหลือแค่เพียง 4,200 บาท ถ้าสมมุติว่า iPlay 20 ธรรมดา 4,100 แล้วตัวนี้ ในราคา ลดแล้วเนี่ยเหลือ 4,200 เป็นผมก็เพิ่มอีก100นึงครับ เอาตัวนี้นะครับแต่ถ้าห่างกัน 500-600 บาท แล้วใช้งานทั่วไปย้ำอีกครั้งว่าไปเลือก iPlay 20 ธรรมดาก็ได้นะครับประมาณนี้เลยแต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่า อยากเล่นเกม ROV หรือว่า LY Live แบบ 60 เฟรมนะครับ ตรงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆเลยว่าถึงแม้จะเป็นตัวนี้ที่เพิ่มแรมมาแล้วเป็น Android 11 แล้ว ก็ยังไม่ไหวนะครับต้องขยับไปเล่นพวก CPU ที่เป็น T610 T618 อะไรพวกนู้นเลยนะครับซึ่งพวกนั้นก็จะต้องเป็นขยับไปเป็นเล่นM40 อะไรพวกนู้นก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนั่นเองนะครับเรามีรีวิวแล้วลองไปดูรีวิวกันได้นะครับประมาณนี้เลยครับสำหรับบทสรุปของ iPlay 20S นะครับยังไงก็อย่าลืมไปดู iPlay 20 ด้วยนะครับว่าแตกต่างกันขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับใครมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามสามารถสอบถามกันใต้คลิปได้เช่นเดิมเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ